ไหนดูดิ
เลี้ยงเด็กออทิสติกอะค่ะ
มองเห็นไหมลูก มองเห็นไหมมองเห็นลุงไหม ไม่เห็นเนาะ
เห็นแล้ว
มีโอกาสหายใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
มีโอกาสหายเนาะต้องใช้เงินเยอะไหมครับ
หนูก็ไม่แน่ใจเพราะว่าคุณหมอที่นี่เพิ่งจะไปเริ่มที่ที่สองค่ะ
ก็ไม่รู้ <laughs> แน่
พ่อนอนป่วยติดเตียงด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะพ่อนอนป่วยติดเตียง
ยายก็ดูแล
ดูแลสองคน
ทั้งน้องอยู่ข้างในด้วยนะครับ
ข้างในที่บ้านนี้เลยป่ะครับ
โอ้โหมันยายก็เหนื่อยเลยสิเนี่ย เหนื่อยไหม
สามสี่คนเนี่ยแล้วกั้งคอยยังชั่วมีสองคนเหลือสองคน
เอาค่อยยังชั่วไปสองคนแล้ว
ไปสองคน
สวัสดีครับผมเดินทางจากจังหวัดสุรินทร์มาจังหวัดนครสวรรค์นี้เป็นระยะทางกว่า700โลนะครับ เพื่อที่จะมาช่วยเด็กคนหนึ่งนะครับอายุ6ขวบนะครับไม่มีพ่อไม่มีแม่แม่เสียชีวิตตอนน้องอายุ3ขวบนะครับตอนนี้น้องอยู่กับยายทวดเขาขอความช่วยเหลือไปเนี่ยขอแค่แพมเพิร์สนะแต่ผมก็เลยถามว่าน้องเป็นอะไรบอกน้องไม่มีแม่ไม่มีพ่อแล้วก็น้องตาบอดแถมเป็นป่วยเป็นออทิสติกอีกนะครับผมก็เลยเฮ้ยเคสนี้น่าสนใจนะครับผมก็เลยถามว่าน้องมีโอกาสรักษาหายไหมเขาบอกมีโอกาสรักษาหายมีโอกาสกลับมามองเห็น เพียงแค่ต้องใช้เงินเยอะนะครับใช้เงินเยอะนี่หมายความว่าต้องไปรักษาตัวที่โรงพยาบาลเมตตาประชารัฐนะครับที่จังหวัดนครปฐมนะครับผมก็เลย รวบรวมเงินจากพรรคพวกนะครับจากพี่บัวขาวเสียเล่ และก็ พี่แสนชัยเสียเล่เจ้าของเต็นท์มังกรนะครับบัวขาวบัญชาเมฆแล้วก็แสนชัยมวยไทยยิมนะครับนี่คือต้นแม่น้ำเจ้าพระยานะครับไปเดี๋ยวเราไปหาน้อง
น้อง
กัปตัน
น้องกัปตันใช่ไหมครับ
ครับน้องกัปตันไป
ตอนนี้เรามาถึงจุดหมายนะครับแต่ยังไม่รู้ว่าหลังไหนนะ
ตอนนี้เรายังไม่รู้ว่าหลังไหนนะครับแต่ถ้าเป็นหลังนี้แล้วก็โอ้โหอยู่ในตัวเมืองนครสวรรค์เลยนะ
มีหลังเดียวนะ
ถ้าเป็นหลังนี้ก็แสดงว่า ฐานะก็แย่เติบอยู่
เดี๋ยวมุดมันสุดแล้วนะ มุดมันสุดแล้ว
มุดมันสุดแล้วทุกวิ่งบนจอดรถ แต่เราเดินมากันนะครับฮัลโหลครับ ฮัลโหล อ๋อมาถึงแล้วครับพี่เสื้อใส่เสื้อสีชมพูใช่ไหมครับโอเคครับครับครับเดี๋ยวผม บ้านอยู่ในตัวเมืองนะครับอยู่ในตัวเมืองนครสวรรค์เลยนะครับหลังไหนโอ้หลังนั้นจริงๆแสดงว่าเขายากจนมากเลยนะนี่คืออยู่ในตัวเมืองนครสวรรค์เลยนะอยู่ในปากน้ำโพเลยนะ สวัสดีครับ บ้านหลังนี้ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
โอ้ เมื่อกี้ผมก็ แวะไปอยู่ นี่อยู่ใน
เชิญข้างใน
ครับผม
สวัสดีครับ
ใช่
สวัสดีครับ
สวัสดีครับยายสวัสดีครับ โอ้ ไหนน้องอยู่ไหนครับเนี่ย
เนี่ย นั่งร้องเพลงอยู่
<laughs> อ่ะ
ข้างในก่อนก็ได้
ซื้อแพมเพิร์สมาฝาก
ขอบคุณค่ะ
นี่คือยายของน้องเนาะ
ใช่ค่ะ
แม่เขาเสียชีวิตแล้วใช่ไหมครับ
แม่ก็เสียชีวิต
แม่เขาอายุเท่าไหร่ครับตอนเสียชีวิต
19 ปีค่ะ
เสียตอน 19คือพ่อเด็กเนี่ยไม่มีนะครับ
ค่ะ
แล้วก็ แม่ก็เสียชีวิตนะครับ สวัสดีครับพี่สวัสดีครับ
แม่สวัสดีสวัสดี
สวัสดีครับสวัสดีครับนี่นะครับ เห็นไหมหนูมองเห็นไหม เห็นไหม ใครอุ้มอยู่เนี่ยรู้ไหมเนี่ย <laughs> อันนี้กี่ขวบแล้วครับเนี่ย
6 ขวบแล้วค่ะ
6 ขวบ6 ขวบใช่ไหม6 ขวบแล้วไม่ได้เรียนเนาะเรียนไหมครู
เขาเรียน
ไหนดูดิ
เด็กออทิสติกอะค่ะ
มองเห็นไหมลูก มองเห็นไหมมองเห็นลุงไหม ไม่เห็นเนาะ
เห็นไหม
มีโอกาสหายใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
มีโอกาสหายเนาะต้องใช้เงินเยอะไหมครับ
หนูก็ไม่แน่ใจเพราะว่าคุณหมอที่นี่เพิ่งจะไปเริ่มที่ที่สองค่ะ
ก็ไม่รู้คิดไงเนี่ย
ปกตินั้นรักษาอยู่โรงพยาบาลเด็กแล้วทีนี้หมอที่นี่ส่งตัวไปที่โรงพยาบาลที่นั่นเป็นเชี่ยวชาญเกี่ยวกับจอประสาทตา
ครับผม
ก็เลย
เดี๋ยวนั่งก่อนนะครับนั่งก่อนเดี๋ยวนั่งเป็นเพื่อน
กัปตันนั่งก่อนครับโอ้สั่นสั่น
เดี๋ยวผมนั่งก่อน <laughs> เมื่อยเหมือนกันมาไกล ไม่เป็นไรครับนั่งตรงนี้คือนี่คือน้องกัปตันนะครับชื่อเด็กชายอะไรครับ
ชัยพลบางทรายค่ะ
สายพลบางทราย
โอ้โหตังโหตัม
ระวังตก
โอ้โหตังโหตัม
น้องเป็นออทิสติกด้วยเนาะ
ใช่ค่ะ
เป็นออทิสติกแล้วก็ตาบอดตอนนี้เห็นอะไรไหมลูกเห็นไหม ตาบอดสนิทนะครับผม ครับฝากเพื่อนๆด้วยนะครับถ้าได้ดูคลิปนี้นะครับผมอยากเปิดรับบริจาค เขามีโอกาสหายนะครับให้น้องไปรักษาตานะครับให้น้องได้มีโอกาสได้มองเห็นเนาะจะได้ใช้ชีวิตอย่างไม่ลำบากนะครับตอนนี้เขาอยู่กับยายทวดเขานะครับ พี่ต้องทำงานใช่ไหมครับเดี๋ยวเอาไว้ก่อนก็ได้ครับพี่เอามาทั้งหมดก่อนก็ได้
ใช่ค่ะ
พี่นี่คือยายของน้องนะครับต้องทำงานที่จังหวัดชัยภูมินะครับพี่เป็นคนติดต่อหาผมเนาะ
ใช่ค่ะ
ไป นี่นี่ไป
<laughs> แต่มีโอกาสมองเห็นเนาะผมก็
ค่ะ
พี่บัวขาวรู้จักไหม
ค่ะ
เขาฝากเงินมาให้ 5,000 บาท
ค่ะ
นะครับแล้วก็ เสียเล่เจ้าของเต็นท์มังกรนะครับ
ตัน
ที่ไปทำกับผมนี่แหละ
ค่ะ
ฝากมาอีก 5,000 บาทนะครับแล้วพี่แสนชัย
ค่ะ ค่ะ
รู้จักใช่ไหมครับ
ค่ะ
แสนชัยนักมวยอะครับ
ค่ะ
พี่แสนชัยฝากมาอีก 3,000 บาท
อ๋อค่ะ
ฝากให้น้องนะครับ
ค่ะ
เดี๋ยวผมเอามอบเงินนั้นให้นะครับ
560
500
บา
500
500 บาทระวังตกนะลูก
เออ
ต้องจับหลังหลานนะ
กัปตันนั่งดีๆครับ ตันครับ
นี่นะครับเงินที่พี่บัวขาวเสียเล่เจ้าของเต็นท์รถมังกรมือสองแล้วก็พี่แสนชัยฝากมาให้นะครับ
ค่ะ
ฝากมาให้พี่นะครับ
ค่ะขอบคุณ
แล้วก็ ผมก็ซื้อแพมเพิร์สให้เนาะแล้วก็เพื่อนๆครับ เพื่อนๆครับใครที่อยากช่วยเหลือน้องนะครับ มาบักละ เนี่ยเหมือนกันเนี่ยมากล่องด้วย น้องเป็นออทิสติกนะครับ
ไวไวไว
<laughs> ตอนนี้6 ขวบแล้ว นะครับก็เพื่อนๆคนไหนอยากจะ ช่วยเหลือน้องนะครับ บ้านอยู่ในปากน้ำโพก็จริงอยู่ในตัวเมืองนครสวรรค์ก็จริงนะครับแต่ฐานะค่อนข้างยากจนนะครับ
เลี้ยงไป
ดูได้เลยนะครับ ก็หวังว่าน้องจะได้เงินบริจาคเยอะๆนะครับไป รักษาตานะพี่นะฝากหน่อยนะ เผื่อได้เงินบริจาคผมขอหมายเลขบัญชีพี่หน่อยนะครับ เดี๋ยวผมเอาแปะไว้ใต้คอมเมนต์นะครับ
ไป
ฝากเพื่อนๆด้วยนะครับ สวัสดีครับหน่อยเร็วลูกสวัสดีครับหน่อย
ครับ
สวัสดีครับ
ครับ
เอามือว่า
คือพ่อน้องเนี่ยเสีย
พ่อน้องไม่มี
ตั้งแต่แรกนะครับส่วนแม่เนี่ยเสียชีวิต ไปเมื่อ3 ปีที่แล้ว
ใช่ค่ะ
เป็นป่วยแล้วครับ
ค่ะป่วยติดเตียงค่ะ
ป่วยติดเตียงด้วย
ป่วยติดเตียง
เขาเสียตอนอายุเท่าไหร่
เสียตอนอายุ19เลยค่ะ
เสียตอนอายุ19
ค่ะเลยวันเกิดได้3 วัน เสียวันที่13วันที่13 มีนาปีที่แล้วปีก่อนนู้นนะคะ3 ปี
นี้3 ปีนี้
ค่ะ
ครับเสียใจด้วยนะครับพี่นะ นะครับ นี่ผมก็มาไกลเลย
ค่ะหนูก็เกรงใจ
ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรครับยินดีครับอันไหนที่เราพอช่วยได้เราก็จะช่วย เคสไหนที่มันเหนือบ่ากว่าแรงเราก็ ไม่ได้ช่วยนะครับเคสนี้สงสารน้องนะครับที่ส่งรูปไปให้ดู นะครับ เดี๋ยวก็มองเห็นเนาะเดี๋ยวคนก็จะช่วยบริจาคเยอะๆนะครับน้องก็จะมองเห็นนะครับ พ่อนอนป่วยติดเตียงด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
ยายก็ดูแล ทั้งน้องอยู่ข้างใน
ที่บ้านนี้เลยป่ะครับ
โอ้โหมันยายก็เหนื่อยเลยสิเนี่ย เหนื่อยไหม
3-4 คนเนี่ยแล้วกั้งคอยยังชั่วมี2 คนเหลือ2 คน
ค่อยยัง
ไป2 คน
ไป2 คนแล้ว คือต้องดูแลคนป่วยติดเตียง4 คนนะครับ3 คนนี้ป่วยติดเตียงน้องมองไม่เห็นตาบอดนะครับเป็นออทิสติกด้วยนะครับ แล้วตอนนี้เสียชีวิตไปแล้ว2 คนก็คือแม่ของน้องป่วยเป็นวัณโรคนะครับเสียไปเมื่อ2 ปีกว่านี่เนาะเกือบ3 ปีแล้วก็ลุงก็เสียไปแล้วนะครับตอนนี้เหลือแฟนยายเนาะ เหลือพ่อนะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตเข้าไปถ่ายนะครับ คือบ้านหลังนี้เนี่ยไม่ใช่บ้านเขานะครับ เป็นบ้านที่เขา เป็นบ้านญาตินะครับ ที่เขาให้อยู่อาศัยนะครับ แต่ถ้าเกิดเขาขายที่ไปเนี่ย ทีแรกผมคิดว่าอยู่ในตัวบ้านอยู่ในตัวเมืองนครสวรรค์ถ้าเกิดขายเนี่ยก็น่าจะได้หลายบาทอยู่ นะครับ ขายที่ขายทางตรงเล็กๆล็อกเล็กๆเนี่ยแต่บังเอิญ เขาบอกไม่ใช่บ้านเขา
อืม
นะครับ ถ้าเกิด เขาขายวันไหน ก็ต้อง
หาที่อยู่ใหม่
หาที่อยู่ใหม่ นะครับ ขายวันไหนต้องหาที่อยู่ใหม่นะครับ โอ้ชีวิตคนเฮามันคืออาภัพแต่ครับ ฝากเพื่อนๆด้วยนะครับ ฝากเพื่อนๆด้วยนะครับ ขอเวลา ขอบคุณพี่บัวขาวนะครับ ขอบคุณพี่แสนชัย ขอบคุณเสเล่เจ้าของเต็นท์รถมังกร สวัสดีครับ โอ้ขอบคุณมากนะครับ ขอบคุณมากครับ วันนี้แม่กุหลาบเหรอ แม่กุหลาบนี่อยู่แถวหนองเบนเนี่ย
อยู่ตรงปากกล่อง
ตรงนี้ก็มีใช่ไหม อยู่ที่หนองเบนก็มีนะ
ใช่
แม่กุหลาบนะครับ
ไม่ได้ไง
เอา ลองบอกหวยลุงดิอะ ลองบอกหวยลุงดิ หวยออกอะไร ออกอะไรลูก
ปันโห
เอาไม่บอกด้วย <laughs> บอก FC ดิ เอาบอก FC หน่อยเร็ว บอก FC หน่อยอ่ะ
ห้ามกด
อ่า
อ่ะแบบไปแปลเด้อพี่น้องเด้อ
ยังอ่ะ
ของ
ขอบคุณมาก
สมเด็จโตค่ะ
อันนี้สมเด็จโตใช่ไหมครับ
ค่ะ
ขอบคุณมากครับ
ค่ะ
จะของจริงหรือของปลอมไม่สนใจนะครับ ทุกอย่างมีคุณค่าที่จิตใจเนาะ
ครับ
ค่ะ
เอาเป็นว่าเดี๋ยวผมจะเก็บไว้นะครับขอบคุณมากครับ
ขอบคุณมากค่ะพี่เดินทางกลับบ้านปลอดภัยนะคะ
ขอ
ครับ
ให้ยายโชคดีนะครับ ดูแลสุขภาพด้วยนะครับ พี่เหมือนกันนะครับ พี่เช่นกันนะครับ
พารักษาเทวดา
ค่ะ
ไปแล้วนะลูกนะ
คุ้มครอง
หนู ลุงไปแล้วนะ
เดินทางปลอดภัยค่ะพี่สวัสดีค่ะ
ครับโชคดีครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับผม
ได้ขนมไปกินด้วย
ได้นมกินด้วยได้น้ำกินด้วย ไกลจากตรงนี้ เดินมาตรงนี้
เข้าอบรม
ถอดรองเท้าด้วย ไปกรุงเทพกันต่ออีกทำงานกันใช่ครับผมขอบคุณมากครับ
ครับ
บาย <laughs> โชคดีนะครับ